มาแล้วรถเทศบาล ไปฝั่งนู้นนะยังไม่มาถึงบ้านเราเลยนนไปฝั่งบ้านเพื่อนคนไทยอีกคนนึง หิมะก็ยังตกไม่หยุด เริ่มทำงานและดูดหิมะออกจากทางเดิน ดูดไปกองรวมอยู่ตรงกลางนั้นก็คือเป็นสนามเด็กเล่นนะ ช่วงนี้ก็จะทำงานหนักหน่อย ยิ่งหิมะตกทุกวันแบบนี้นะ เทศบาลก็ อาจจะทำงานทั้งกลางคืนด้วย เพราะมีหลายพื้นที่ใช่ไหมทุกพื้นที่ต้องเอาออกอ่ะ ถนนลานจอดรถ ต้องเอาออกให้หมด ส่วนที่แคบก็จะเป็นรถคันเล็ก ส่วนที่เป็นพื้นที่กว้างก็จะใช้รถคันใหญ่ รถชนิดนี้เขาเรียกว่า Måkebil เสียงป้าอาจจะไม่ได้นะแต่ภาษานอร์เวย์ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าแปลบ้านเราก็ น่าจะเป็นรถที่เก็บกวาดหิมะออกจากถนนแหละ ข้างหน้าก็จะมีไถออกจากถนนใหญ่ส่วนข้างหลังก็จะดูดออก มีสองเวอร์ชั่น วันนี้รู้สึกว่าจะใช้อยู่เวอร์ชั่นหลังนะเนี่ย ดูดหิมะออกเห็นปะนะ ตัวที่อยู่ข้างหลังนี่จะส่ายไปทางซ้ายทางขวาก็ได้นะตัวเหมือนโรงสีบ้านเราอะ เด็กๆชอบนะ มันเหมือนรถของเล่นไง